แกงหน่อไม้ถ้าให้หรอยก็ต้องซื้อมาทำกินเอง บูมได้หน่อไม้สดๆมาจากตลาดนัด ซื้อมาครึ่งโลสามสิบห้าบาทค่ะ หน่อไม้ก็จะเอามาปอกเปลือกเหลือแต่ส่วนอ่อนๆ แล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ พอเอามาแกงแล้วน่ากินดีค่ะ หน่อไม้ก่อนจะเอาไปแกงบูมจะเอาไปต้มก่อนเพื่อจะช่วยลดความขม จะต้มน้ำทิ้งประมาณสองน้ำค่ะ เวลาแกงตั้งหัวกะทิให้ร้อนแล้วก็ไล่เครื่องแกงกะทิกับเคยของปลายาลงไป เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็เอาหมูลงไปผัดพอสุก หมูเริ่มสุกแล้ว ก็จะใส่หน่อไม้ต้มสุกลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำกะทิที่เหลือ บูมจะปรุงรสเกลือน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสักนิดเพิ่มความหอมค่ะ ปล่อยให้น้ำแกงเดือดไปสักพัก แล้วก็ใส่ลูกตอตามลงไปเลยค่ะ แกงกะทิหมูใส่หน่อไม้วันนี้ สีสันน่ากินรสชาติก็เข้มข้น เพราะว่าบูมใช้เครื่องแกงใต้ สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงร้อยๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ พอลูกตอสุกแล้ว บูมจะราดหัวกะทิปิดท้าย แล้วก็ฉีกใบกรูดใส่เพิ่มความหอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน